สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเด้อ สบายดีกันบ่น้อ ห่างหายกันเป็น โอ้ หลายชั่วโมงเลยเนาะ ส่วนมากกลางคืนข่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปดอกพี่น้อง ข่อยสิเฮ็ดช่วงตอนเช้าหรือว่ากลางเว็นเด้อพี่น้องเด้อ
4 โมงเช้าขึ้นก็ว่า
คือว่าเฮ็ดประมาณบ่เกิน 2 ทุ่มคลิปอะ แล้วก็เดิกๆ มาก็สิบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คืออยากกินหยังก็หากินเลยว่าซั่นซะ มันหมดกันเวลาทำงานเนาะพี่น้อง
ยามมื้อเช้ามันก็สิโพสต์ประมาณ 4 โมงเช้าเนาะ ขึ้นไป
ไอ้เพชรจะปั่นแห้งให้ข่อยแน่ ข่อยปรับผ้านุ่มผ้าห่มมา ปั่นให้ข่อยแน่ มา
เอาเลยมัน
เออ เป่งออกเลยก็ได้แล้วแต่ บ่เป่งก็จกออก ปั่นผ้าก่อนเด้อ เอาผ้าห่มปั่นก่อนหมู่นะ บ่ต้องปั่น ปั่นผ้าห่มก่อนแล้วจั่งปั่นเสื้อผ้าน้องมะนาวนะ ปั่นเสื้อผ้าลูก มาพี่น้องมา บัดนี้ข่อยก็สิมาตอบคอมเมนต์ ข่อยสิมาตอบคอมเมนต์ FC เอาอะ มื้อนี้ให้เกียรติเด้อพี่น้อง เอา FC ซะเนาะมื้อนี้เนาะ ให้เพิ่นเป็น FC ซะเนาะพี่น้อง เพิ่นจังสิดีใจ เจ้าหน้าที่ว่า โอ้ย ไอ้พวกอันเพิ่นชื่อโปรไฟล์เพิ่นเด้อ อันสุภาวรรณนั่นแก้วมณีเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะ เออ เพิ่นใส่ชื่อข่อยได้ สุภาวรรณแก้วมณี นามสกุลแม่ข่อยบ่ได้พี่น้องเอ้ย ข่อยสิมาตอบเพิ่นได้ เพิ่นฮักกะสร้างเมลมาดอก เพิ่นสร้างคู่มื้อดอกนางอันนี้หั่น ข่อยก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นฮักข่อยหรือเพิ่นซังข่อยเนาะพี่น้องเนาะ เออ ข่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ ถ้าบ่ตอบก็เพิ่นแน่ โอ้ กดไลค์ให้กันนี่เป็นร้อยอยู่ได้พี่น้องเอ้ย คนนิสัยสันดานคือกันนี่กดให้กันเป็นร้อยอยู่ได้พี่น้องเอ้ย พวกสันดานคล้ายๆ กันนี่ เป็นร้อย พวกนี้ฮะ เบิ่งเด้อ เพิ่นถาม เพิ่นงงเนาะ เพิ่นถามว่าทำไม ทำไม เพิ่นว่าได้ คนเป็นพ่อเป็นแม่ ถึงได้เป็นแบบนี้เนาะ เพิ่นว่าได้ ไม่เข้าใจ เพิ่นว่าได้ เพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นว่าเพิ่นบ่เข้าใจข่อยกับบ่าวเพชร ว่าเป็นหยังคือเป็นพ่อเป็นแม่แบบนี้ เออ อยากให้พาน้องลิงน่ะไปรักษา เพิ่นว่าได้ น้องลิงน่ะพาไปรักษาได้ เพิ่นบอก เคยคิดบ้างไหมว่าเขาโตมาจะอยู่อย่างไร ที่มีพ่อแม่แบบนี้ น้องลิงเกิดมา ไม่รู้ เขาเกิดมาชดใช้กรรมเวรที่แม่สร้างไว้เพื่อหรือเปล่า เพิ่นว่าได้ ชดใช้กรรมเวรบ่ได้พี่น้อง มันใส่คำกับข่อย เออ น้องลิงนี่เกิดมาแบบชดใช้กรรมเวรที่แม่สร้างมาบ่ได้พี่น้อง จักข่อยไปเฮ็ดหยังให้มันได้พี่น้อง เออ เด็กไม่รู้ต้องมาทุกข์ ทนทุกข์ทรมานพุ้นเด้ ทนทุกข์ทรมานกับนิสัยแย่ๆ ของแม่ เพิ่นบอกข่อย ไม่เคยสงสารลูกตัวเองเลยเหรอ น้องลิงเกิดมาอาภัพไม่เคยจะเอาน้องไปรักษา พาไปแต่อนามัย พุ้นเด้ กลัวตังค์จะหมด สาธุพี่น้อง อนุโมทนาสาธุเด้อ เว้าก็เว้าเถาะ มานาตั้งแต่เกิดมาเป็นตัวคนนี่บ่เคยเอาลูกเข้าอนามัยจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยจักเทื่อ เอาตรงๆ เลย บ่เคยพาไปอนามัยจักเทื่อ เป็นหยังมาก็ไปคลินิก หรือว่าไปโรงพยาบาลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไข้ก็พาไปโรงพยาบาล ไปคลินิก หรือไม่ก็ไปซื้อยาที่คลินิกให้ลูกเด้อพี่น้องเด้อ กลัวจะหมดตังค์เพิ่นว่าได้ ให้น้องกินแต่มาม่า น้องผอมมาก น้องคงขาดสารอาหาร <laughs> น้องคงขาดสารอาหาร ขอร้องเถอะ หยุดพฤติกรรมแย่ๆ แบบนี้ แล้วกลับมาใส่ใจน้องลิง เพิ่นว่าได้ เพราะคิดว่าเขาคงจะเป็นแบบนี้ แบบนี้คนโต เธอคิดว่าดีเหรอ ดีหรือที่ออกมาด่าคนไทยแบบนี้ เพิ่นว่าได้ ประทานโทษ ขอโทษเด้อค่ะ ดิฉันขอโทษนะคะ ดิฉันไม่ได้มีเจตนาด่าคนไทยค่ะ ดิฉันด่าเฉพาะกลุ่มค่ะ ถ้าสิว่าด่าเฉพาะคนมันก็ไม่ใช่ค่ะ ด่าเฉพาะกลุ่มที่สร้างเรื่องสร้างราวโกหกตอแหล เอาเรื่องที่ไม่จริงออกโซเชียล อันไหนจริงไม่จริงก็พยายามยัดเยียดให้เราผิด อันนี้ด่าเฉพาะคนค่ะ ด่าเฉพาะกลุ่ม ถ้าจะใช้คำว่าเฉพาะคนมันก็ไม่ได้นะคะ เราด่าเฉพาะกลุ่ม เพราะดิฉันอยู่ประเทศไทย ประเทศไทยคือบ้าน คือบ้านหลังที่สองของฉัน คือเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ คืออู่ข้าวอู่น้ำของคนลาว ของคนต่างด้าวเนาะพี่น้อง ที่มาอาศัยอยู่แผ่นดินไทย เราก็เคารพกฎเกณฑ์ตามที่เราอยู่ เราไม่เคยไปก้าวก่ายว่าให้ประเทศไทยเสียหายๆ เรารักคนไทย คนไทยคนลาวคือพี่น้องร่วมกันมาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพี่น้องกัน ลาวกับไทยสามารถพูดคุยกันรู้เรื่องเนาะ เพราะฉะนั้นคนไทยคือพระคุณต่อคนต่างด้าวเนาะพี่น้อง เพราะว่าหยัง ลาวไทยเฮาก็มาเฮ็ดงานเฮ็ดการ ลาวเราเข้ามาเขาก็ใช้แรงงานแลกเงินเนาะพี่น้อง แม่นบ่ แต่ว่าข่อยอยู่ในฐานะที่แบบว่าข่อยมีผัวคนไทยแล้วมีลูกเป็นคนไทย ฉันก็เลยมาอยู่ดูแลลูกฉัน ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในฐานะทำงานอะไรทั้งสิ้น เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยฮักคนไทย เพราะคนไทยมีน้ำใจเนาะ ไม่ได้แล้งน้ำใจนะ จะเป็นเฉพาะกลุ่ม ด่าเฉพาะกลุ่ม ชัดเจนนะคะ ส่วนคนไหนที่บอกว่าพยายาม นี่แหละเขาเรียกว่าพยายามยัดเยียดให้ข่อยนะ ให้คนอื่นมองว่า โอ๊ย อีนี่ อีต่างด้าวนี่มันกร่าง มันเก่ง มันด่าคนไทย ไม่ใช่ค่ะ ด่าเฉพาะกลุ่มค่ะ ด่าเฉพาะกลุ่มเนาะ อันนี้ถ้าคนมีสมองก็คงจะคิดได้เนาะ ไม่ต้องพูดย้ำเนาะ ด่าเฉพาะกลุ่ม เฉพาะแก๊ง เฉพาะที่เกลียดครอบครัวเรา ไม่ได้เหมาภาพรวม โอเคนะคะ FC ข่อยนะส่วนมากก็จะเป็นคนไทย ส่วนมากก็จะเป็นคนไทยหลักๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ว่าภาคไหนมีทุกภาคในประเทศไทยเรา ข่อยอาจจะบ่แม่นช่องที่ใหญ่โตอิหยัง อาจสิบ่แม่นคนดังอิหยังมากมาย แต่ว่าคนติดตามเป็นแสนก็ ถ้าไปหน้ามาหลังก็คนเขาก็ฮู้จักอยู่เนาะ โอเค อย่ามายัดเยียดว่าด่าคนไทยแบบนี้ มันไม่ใช่นะคะ มันผิดนะคะ มันผิด มันไม่ถูกต้อง คุณต้องพูดให้มันถูกต้อง คุณอย่าไปเหมารวมสิ ถ้าคุณเหมารวมคุณก็หาว่าเรานี่เป็นคนไม่ดีนะสิ นี่แหละเขาเรียกว่าเอาความชั่วให้คนอื่น เอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้คนอื่น บ่เคยได้ยินบ่สุภาษิตนะ ประเทศไทยเพิ่นสอนนะ นั่นแหละ ด่าคนไทยแบบนี้อ่ะ สงสารน้องลิง สงสารน้องลิงมาก บางทีเห็นน้องลิงก็น้ำตาไหลเลย เพิ่นว่าได้ เพราะเกิดมากับพ่อแม่ที่ไม่พร้อมจะให้น้องเกิด ตั้งใจค่ะ ตั้งใจ น้องมานาเกิดด้วยความรักของพ่อและแม่ นะ ดิฉันตั้งใจอยากจะมีลูกตั้งนานแล้ว แต่มันก็เพิ่งมีตอนอายุ 29 ปี ตั้งครรภ์น้องมานานะคะ อยากจะมีตั้งแต่ 20 กว่า 24 25 นู่นแหละ แต่ไม่มี ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มาตั้งครรภ์น้องมานาตอนอายุ 29 คลอดเขาก็อายุ 30 เนาะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าไม่พร้อม คนอื่นที่เขาลำบากกว่าเรานะ มีลูกห้าหกคนเขายังเลี้ยงได้เลย คนที่เขาไม่พร้อมนะเขาก็ยังเลี้ยงได้เลยลูกเขา แต่ลูกฉันนะ น้องเขาได้ไปโรงเรียน ได้กินอาหารดีๆ ได้มีเสื้อผ้าดีๆ ใส่นะ ตรงไหนคะที่ไม่พร้อม ว่าลูกฉันขาดสารอาหารตรงไหนคะ นมล้วนแต่มี เขาเรียกอะไร นมนะเขาเอิ้นอีหยังนะ ข่อยก็เอิ้นบ่เป็นพี่น้อง มีสารอาหารครบห้าหมู่
มีวิตามิน
มีวิตามิน นมจืดดีที่สุดสำหรับเด็ก จะบอกให้ ไข่ก็ดีที่สุดสำหรับร่างกายมนุษย์เรา น้องเพียงแต่เขาจะไม่กินผักกับกินผลไม้แค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าไม่กินผลไม้เราก็ซื้อนมที่มันเป็นรสผลไม้ ถึงมันอาจจะไม่ดีเหมือนผลไม้ 100% ก็ตาม แต่เขาก็ทำด้วยผลไม้ น้องเขาก็กิน ตรงไหนที่ว่าขาดสารอาหาร ไปโรงเรียนเขาก็กินอาหารดีๆ ที่คุณครูเขาจัดให้ โรงเรียนก็อยู่ในห้องแอร์ ไม่ได้อยู่ห้องร้อนๆ ตรงไหนที่คะไม่พร้อม ฉันถามคุณหน่อย ตรงไหน อันนี้พูดเอามัน พูดให้คนอื่นดูแย่ ทั้งๆ ที่ตัวเองอะไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเหมือนเขา น้องมะนาวเขาเกิดเป็นลูกฉันน่ะโชคดีขนาดไหน ที่มีพ่อมีแม่อยู่ด้วยกัน โดยที่ไม่ต้องแยกกัน คนเราน่ะความสุขที่แท้จริงคือเราอยู่ครอบครัว อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก ดูแลเขา เห็นเขาเป็นแบบนี้เราก็ต้องเอาใจใส่เขา พยายามปรับ เขาเรียกอะไรอะ พยายามเข้าใจเขา
พยายามปรับ การพัฒนาเขาให้ดีขึ้น
ถึงเขาจะเป็นเด็กแบบนี้ เขาอาจจะไม่เหมือนเด็กสมบูรณ์แบบ เต็มร้อยเหมือนคนอื่นเขา แต่น้องมานาเขาก็เป็นเด็กที่อ่อนโยน เขาไม่ก้าวร้าว เขาไม่ทำร้ายเพื่อน นะ อย่างน้อยเขาไม่ก้าวร้าวแน่นอนน้องมานาน่ะ ถึงแม่เขาจะเป็นคนก้าวร้าว แต่ลูกไม่ก้าวร้าวแน่นอน เพราะว่าพ่อเขาก็สอนลูกเขาอยู่ เวลาพ่อเขาสอนไม่จำเป็นต้องให้พวกคุณรู้หรอก อันนี้มันเรื่องส่วนตัวนะคะ ต้องเข้าใจ ไม่ใช่คุณจะมาพูดให้คนอื่นเสียหาย ให้ตัวเองดูดี มันไม่ใช่ คนเป็นพ่อเป็นแม่ย่อมแต่หาสิ่งดีๆ ให้ลูกทั้งนั้นแหละ เท่าที่เราหาได้ เราไม่ต้องไปแข่งกับคนรวย เราไม่ต้องไปแข่งกับคนที่เขาเหนือกว่าเรา เราอยู่ในระดับของเราพอไปได้ เราเลี้ยงได้เราเลี้ยงไป เราไม่ได้เดือดร้อนใคร เข้าใจนะ คนอื่นไม่รู้ใจเขาเท่าคนที่เป็นแม่นะ ลูกเราต้องการอะไร บางทีลูกเราต้องการ คนอื่นเขามอง เออ แปลกๆ เด็กคนนี้ อ่ะ แต่คนที่เลี้ยงเขามาน่ะเขารู้ เรารู้ว่าลูกเราต้องการอะไร ถึงเขาอาจจะพูดไม่ชัดเต็มร้อย ถือยังไม่รู้เรื่องในสิ่งแวดล้อมต่างๆ ในสังคมด้านต่างๆ แต่ข่อยก็พยายามที่จะพาน้องไป อย่างเช่นไปหั้นไปนี่ ไปนี่ไปหั้น ไปดูสัตว์ต่างๆ สวนสัตว์ ไปเที่ยวห้าง ไปเล่นของเล่น ข่อยก็พาลูกข่อยไป เวลาวันหยุดข่อยก็พาไป วันไหนซีเรียสเครียดๆ ก็ข้ามไปลาว ไปหาญาติพี่น้อง มันก็ทำให้เรามีความสุข อยู่กับพี่กับน้อง กินข้าวกินน้ำ ครบหน้าพร้อมตากัน น้องมะนาวอยู่กับพ่อกับแม่ เราก็ไม่เคยรังแกลูก เราแม้แต่สิตีข่อยยังบ่ตีเลยลูกข่อยนะ ฮะ เวลาเขาไม่สบายใจ เขาปวดทุกข์กับพ่อกับแม่ เขาร้องไห้ เราก็พยายามปลอบใจเขา ไม่ใช่จะไปคอกตะคอกใส่เขาต่อนะ อันไหนคะที่ว่าฉันเป็นพ่อเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกไม่ดีน่ะ ฉันจะถามคุณหน่อย น้องมนาขาดเหลือตรงไหนคะ เออ ไม่ต้องไปมองว่า เออ ก็ขาดเหลือตรงที่มึงไม่มีบ้านไง ไม่มีที่ไง ไม่มีสมบัติอะไรให้ลูกมึงเลยไง อันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคต บ่มีก็บ่ต้องมี เออ อย่างน้อยเราก็ยังมีเงินเช่าบ้านอยู่ เราไม่ได้ไปอยู่ข้างถนน มนุษย์ทุกคนน่ะ บ่มีผู้ใดอยากเกิดมาแบบบ่มีหยังดอก อยากได้เบิด มีกิเลสทุกอย่าง มีแต่แนวอยากได้ มนุษย์นะ เออ บ่มีพ่อมีแม่คนใดที่ว่าบ่รักลูก คนที่บ่รักลูกที่มันคลอดน่ะ มันเอาลูกไปถิ่มอยู่ป่านั่นนะ เอิ้นคนบ่รักลูกอะนะ เข้าใจไว้ด้วย ทุกวันนี้ข่อยทนเพื่อหยังพี่น้องฮู้บ่ ข่อยก็ทนเพื่อน้องมานา ข่อยทนเพื่อน้องมานาที่ว่าข่อยอยู่นี่ เพื่อจะดูแลเขา เพื่ออยากให้เขามีอนาคต เพื่อไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนแม่ แม่จบแค่ ป.2 ป.3 เออ ความรู้ไม่มี ไปทำงานก็เป็นแต่ขี้ข้าเขา ไปล้างจานให้เขา ไปถูบ้านให้เขา ข่อยก็บ่อยากให้ลูกข่อยเป็นคือข่อยนะ ถึงเขาจะเรียนรู้ไม่เท่าเพื่อน เราก็ค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้กันไป อย่างน้อยน้องมานาเขาก็มีโอกาสกว่าคนที่เป็นแม่มาก เข้าใจบ่ โอ้ มาเว้าใส่ข่อยคักแท้ ข่อยสิเว้าคักๆเลยคลิปนี้พี่น้อง อย่าสุมาหาเว้านี่นะ ไอ้พวกนี้ มันคิดได้จังไหนว่าข่อยเป็นพ่อเป็นแม่ที่แย่ที่ไม่พร้อมลูก มีลูกที่ไม่พร้อม ข่อยบ่ได้มีลูกหลายคนเด้อค่ะ ฉันรู้ว่าสถานการณ์การใช้จ่ายของฉันน่ะ เออ ฉันสมควรที่จะมีลูกเยอะไหม ไม่ เออ ข่อยคิดว่าข่อยบ่มีปัญญา เขาสิเอามาหลายคน ข่อยบ่มีปัญญา เพราะไม่มีใครช่วยดูแล เออ มีแต่ข่อยกับผัวข่อยดูแลลูกข่อยเท่านั้นเอง คนอื่นบ่ได้มาดูแลช่วยข่อยเด้ ถ้าข่อยเอาออกมาลำบากใครเอา ลำบากตัวเอง ถ้าจะใช้คำว่าลำบากมันก็ไม่ได้ มันคือชีวิตที่ต้องดูแลเขา เข้าใจบ่ เราต้องรู้สถานการณ์ ถ้าข่อยสิเอาลูกที่ข่อยก็เอาได้อีก ถ้าแม่นข่อยอยากเอานะ แต่ข่อยบ่เอา เออ เอาคนเดียวให้รอดก่อน อย่างน้อยก็ เออ มีคนเดียวไปโรงเรียนไปคนเดียว เงินก็ให้คนเดียว 20 บาท 10 บาทก็ให้คนเดียว เข้าใจบ่ เบิ่งเด้อบาดนี้ เธอเกิดมาอาภัพแบบนี้ ตอนไหนน้องลิงจะพูดได้เนาะ น้องเขาก็พูดได้แล้ว เออ เขาพูดได้แล้ว บ่แม่นเขาเว้าบ่ได้ ถ้าเขาไม่เว้าเลยนะ จังแม่นจังเว้าใส่ อย่าพยายามยัดเยียดว่าน้องมานาเว้าบ่ได้ ยิ่งกับคนแปลกหน้าเขาจะไม่พูดเลย ลูกข่อยนะเปลี่ยนไปหลายอย่างแล้วนี่ ถ้าคนแปลกหน้าเขาสิบ่เว้านำ เข้าใจนะ เขากล้าแสดงออกเวลาเขาอยู่กับพ่อกับแม่ เข้าใจไว้ด้วย บ่จำเป็นแต่ว่าจะให้เขาเว้ารู้เบิดทุกเรื่องทุกราว เด็กบางคนน่ะมันเว้ามากเกินไปมันก็น่ารำคาญ สิบอกไว้ให้ซะเด้อ ถามนู่นถามนี่ถามนี่ถามนั่น บางคนมันก็น่ารำคาญ เข้าใจนะ อันนี้ค่ะ เขาเอิ้นคนใจบอดพี่น้อง มันบ่แม่นว่าคนตาบอด แต่คนใจบอด ตามันแนมเห็น หูมันได้ยิน แต่ใจมันไม่เปิดรับ มันแต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยบ่ดี ตรงไหนคะ ตรงไหนคะ อาหารการกินก็ซื้อให้เฉพาะเขาอยาก และแนวเขาก็บ่อยาก เขาจะไปเสนอหน้าแนะได้ยังไง ซื้อมาก็เสียเงินเปล่าๆ เราก็เอาเฉพาะเขาอยากกิน กินไข่ กินมาม่า มาม่า บ่แม่นว่าสิกินคู่มื้อคู่มื้อ อาทิตย์หนึ่งเขาก็กินบ่เกินสองเทื่อน้องมะนาว สิมาว่าหาสแต็กพี่สัน หนูเกิดมาเหมือนตายทั้งเป็น ผลใส่คำพี่น้อง พ่อแม่รังแกหนู ไม่พาหนูไปรักษา ข่อยบ่
ถามคืนลูกรักษาอีหยัง
รักษาปัญญาอ่อน มันความหมายของมันลูกปัญญาอ่อน ลูกบ่หาย
โอ้ยเนาะ เจ้าน่ะไปรักษา เจ้าบ่เปิดใจ เจ้าใจบอด
เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมที่แม่สร้างไว้
ลูกพ่อแม่เขาก็
พ่อแม่ไม่พร้อม น้องลิง เห็นน้องลิงน้ำตาสิไหล มา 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 ถ้าอยากเห็นน้องลิงนะ มาหาน้องลิง มาเบิ่ง มาเบิ่งการเป็นอยู่ของน้องลิงเด้อ
ลูกข่อยเอาพาไปมาเบิดตัวอย่างเนี่ย เจ้าสิไปดู
พาไปเบิด อันใดบ่พาไป
หมอก็พาไป โรงเรียนพิเศษก็ให้ไปอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เกี่ยวปานใดอีก
เอ้า ค้านเว้า เว้ากับคนบ่เข้าใจ คือบ่เข้าใจละ นี่แหละเขาเรียกว่ายัดเยียดความผิดให้คนอื่น
ว่าของนั่นให้คนมองไอ้ของดี
ไอ้คนกดไลค์ให้ก็เป็นร้อย กับสมองอันเดียวกันนะ ไอ้พวกใจบอดเดียวกัน
อันเดียวกันนะ
เออ ใจมันบอด เออ ฉะนั้นกูสิเลี้ยงลูกกูแบบอดๆ อยากๆ สูคือสิเว้าสิกูคักเนาะ ใส่เสื้อผ้าสกปรกโสโครกนะ เออ
คนหนึ่งก็ 20 กี่เมลอะ คนหนึ่งอะ มีนำกันได้ 10 กว่าคนนะ พอดี 100
เอาละพี่น้อง ส่ำนี้ละเด้อ ข่อยสิหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อน หน้าที่ข่อยบ่ได้มีหยังดอก ซักผ้าซักแพร นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ผัวข่อยก็ล้างถ้วย มื้อใดลาวล้างลาวก็ล้าง มื้อใดลาวบ่ล้างข่อยก็ล้างเอง ยาวหน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้องคลิปนี้ เอา ไปละ